เชิญพ้นกันทุกฐานนี่คือทีมงานขวัญใจมหาชนแอ๊ดเทวดาครับ ฐานจุดบั้งไฟบ้านโนนกอก
ครับตอนนี้เป็นการตลาดของทีมงานสามเทพครับ
ตกแต่งอยู่บนฐานนะครับดอมกับปอมดับนะครับ
สามเทพครับ
ดอมใช่ต้นใช่นะครับ ล็อกดอมกับล็อกเทือนะครับ
กับทีมงานจอเจริญสุขข่าวฐานและท่านเด้อ หลังจากจอเจริญสุขแล้วเป็นตะทองคำกลับมาแทนออกเฉลิมพลนะครับหลังจากนั้นเป็นทรัพย์สุวรรณฐานที่หนึ่งนะครับคือถึงนะครับฐานนี้เหลืออยู่สี่บังนะครับ รวมถึงแอดเทวดานะครับ
หรือผู้ใหญ่เทวดานะครับ ขันล็อกหาง
จับควันติดมาบางๆนะครับ ควันที่ออกนี่ที่ออกอยู่แถวๆก้นๆบังเลยครับ
อ่าระบบการเผาไหม้ก็เริ่มสิดับสิมอดแล้ว ถ้าพี่น้องผู้อยากเห็นหางนะครับเบิงเมฆขาวปุยๆทั้งด้านขวานะครับ บั้งไฟกำลังสิลงมาใกล้ๆกันนี่ละนะครับ
สี่สิบครับ นี่ครับพี่น้องระวังเมฆขาวนะครับอยู่กลางเลยด้านนี้ หลุนไปครับหลุนกันไป
ยกตัวหน่อยสิอีรอด บางนะครับ
บนว่าเมาลูกแล้วเที่ยวหางก็ได้นะครับ
เดี๋ยวเรา
แอดมินเขียวนะครับวันนี้แอดมินเขียวท่านมาที่ถือต่อนะครับ
สามร้อยสี่สิบพัน
อึ่งไข่สีเหลือแอดเทวดา เหลือเทพทัพหลวงเหลือจอเจริญสุขและก็จอมอภินิหารนะครับ
ต่อถึกน้ำทรงขึ้นไปด้านบนนะครับดอมดอมชัยนะครับกับต้นชัยกับ
เคลื่อนพ้นไปเลยนะครับฐานที่หนึ่งครับจอเจริญสุข
เช็คความพร้อมนะครับเป็นขั้นตอนสุดท้าย
หลังจากจอเจริญสุข หลังจาก ฐานที่สองแอดเทวดาแล้วจะเป็นเทพทัพหลวงจอมอภินิหารไอถือตึง
จ้าครับ คงจะบอบยุ่งยากนะครับคนดูมองปล่อยเงินมองตีเงินนะครับคงจะบ่ลำบากนะครับ เดี๋ยวก็ได้ตัวเลขครับทางแอดเทวดาครับใจเย็นครับ
ครับมีเวลาอยู่ประมาณแค่สองนาทีกว่าๆในการเสวนากันนะครับจากยนต์
ครับนั่นยึดใต้ฐานเบิ้งยศนะครับเดี๋ยวจะว่าครับตั้มตั้มท่าน โอ้ย
ไปแล้วนะจากไปแล้วกับแอดเทวดา ขอแล้วนะ ทุกหม่องทุกวันปลอดภัยกับทีมงานแอดเทวดา ขึ้นสูงสูง ลงซาซาตกใกล้ๆหลายๆขอทีมงานจอดโชคดี
สาม
สองหนึ่งไป โอ้ย โอ้หางครับมันเตะจังหวะสุดท้ายไหมออกไปเตะปุ๊บเลยไหม มันพลิกก่อนน่ะนายอ่าเบิกไปครับ เตะจนเตะจนหัวจิตไหม เบิกคักๆนะครับ แม่นบอได้ แม่นเนี่ยเบิกน้ำกัดนี่ล่ะอยู่ใกล้ๆนะครับ เออแม่นบอ อืม อ่ะ ทุกอย่างยังบอสรุปนะครับยี่ห้อแอดนะครับ เลขแปดสิบยี่สิบครับ
เบิ่งกันไปครับ แต่คนยังติดนะครับระบบการเผาไหม้ทำงานต่อเนื่อง เบิ่งกันไปท่าน
บรรยายไปเดี๋ยวจะเบิ่งคะแนนให้นะครับ
แอดเทวดา หัวไฟแยมเปิดเรียบร้อย
เลยเป็นจังหวะที่มันกระทบหางกระทบกับฐานจุดบัตรประกันเลยเวียงเง่าไปเลยนะครับ
ครับเป็นเห็นถนัดนะครับ
ครับผม เบิ่งกันไปครับ
ครับแต่ยี่ห้อหางนี่ก็ยังประมาทบ่ได้นะครับ
เทวดาครับ
ครับเบิ่งกันไปเรื่อยๆ
นี่คือตำแหน่งหาง
แต่ตอนนี้ขาวบางๆครับ
แอดเทวดาครับนี่ครับเป็นเมืองเป็นรุ่น
เป็นตัวเข้าไปแล้ว
ขาวบางๆเห็นกันละเห็นหลายแล้วละ
ครับร้อยกับเก้าสิบผ่านครับอีกร้อยเก้าสิบได้บ่นะครับให้ความสนใจนำ
ครับเดี๋ยวมันลงบริเวณพื้นขาวๆพี่น้องเห็นทุกคนครับ ใจเย็นครับ
อ่า นี่คือตำแหน่งน้อยอยู่ข้างล่าง นั่นตำแหน่งของหางครับ สองร้อยห้าสิบผ่าน
อืม ใจจังที่กับเบาคือเก่าเลยกัน
พี่น้องยังไม่เห็นเบิงเท้าเท้าเป็นทางขวาที่เป็นเข้มๆกระบัวนะครับหางเบียดด้านขวาครับ นั่น
ไหวบ่ไหวเบิ่งกันครับ
ครับเห็นทุกคนครับด้านนี้ก็ชัดเจนครับนะเอาเลย
ไหวไม่ไหวไหวไม่ไหว
เดี๋ยวรอรอมาถึงเมฆขาวก่อน
ครับเป็นความสนใจเด้อพี่น้องเลขแปดสิบนี่เบิ่งคักๆนะครับ
รอรอมาถึงเมฆขาวก่อนนะครับ
ฮอดหรือบ่ฮอด
รอมาถึงเมฆขาวก่อนเพราะว่าตอนนี้มัน
ครับกำลังได้ สิบห้าคะแนนครับตอนนี้
อ่ามัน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 ให้ล่ะ
แต่เป็นหางผู้อื่นข่อยว่าเป็นตะโดนแล้วล่ะ
เดี๋ยวเบิ่งก่อนเบิ่งก่อนนะครับมันมาฮอด
นั่นสิเขามาหาด้านซ้ายของ หัวโซโง่นะครับมันจะลงมาแต่เก็บซ้ายนะครับ
เห็นแล้วเห็นแล้วอยู่นี่อยู่นี่
ในในช่องน้ำเงินนั่นละนะครับแต่ว่าคำเป็นเราเรื่องช่องน้ำเงินมันจะอยู่ริมขวานะครับ
นี่คือหางของแอร์เทวดาครับ
ให้ความสนใจ คักๆนะครับสี่สิบผ่านครับอีกสี่สิบคะแนนได้บ่นะครับ ครับเบิ่งนะครับ ครับกำลังได้ห้าสิบ ครับเลขแปดสิบคือสิบ่ไหวดอก ครับเท่าที่เบิ้งนะครับคือสิบ่ไหวนะครับ
ฟังกรรมการครับ
ตามลงมา เตอร์ สามร้อยหกสิบห้า
สามร้อยหกสิบห้าครับขวัญใจมหาชน
สามร้อยหกสิบห้าครับ
แอดเทวดาครับ
กระดาษ